สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับคลิปนี้เรามาดูพี่อัน เริ่มใส่ชุดแต่งแล้ว สี่ เก้า เจ สวย อันยาวๆนี่อะไรพี่
ครับ
อ๋อ คิ้ว ฝั่งนี้บ้างครับ มองไม่ค่อยเห็น <coughs> ดูว่ามีอะไรบ้าง เป็นอันนี้น่าจะเป็นคิ้วครับ แล้วก็พวกมือจับประตู เริ่มอะไรแต่งมาแล้วครับ ยูโรสาม เอฟ ซี เก้า เจ เจอไฟแล้วมันก็เป็นสีฟ้าเลยครับ <coughs> ใส่คิ้วขอบประตู
ซื้อมาเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ
อืมครับ
ใส่ไปปุ๊บลูกค้าบอกว่าพี่ทำไมของผมใส่อันหักให้ ก็เลยว่าโอ้
<laughs>
บอกว่ามันมาเป็นชิ้น
เป็นชิ้นสองชิ้นอยู่แล้วนะพี่ <coughs>
เพราะที่คนอื่นที่คนอื่นใส่ทำไมไม่เห็นหัก
ทำไมใส่ ครับ
ของผมทำไมมันหักดูดีๆมันหักหรือมันเป็นชิ้นให้ดู
ทำไมฮะ ยับ <laughs> ดูว่าตัดเลทมันจะเป็นยังไง สีขาวฟ้าฟ้า ถ้ามันโดนไฟมันเป็นสีฟ้านะพี่
สวยอยู่โดนตอนกลางวันยังอบฟ้าฟ้าเดือดเลย
<coughs> ทำไมใส่อันหักให้ <laughs> ต้องยิงน็อตไหมพี่
ต้องยิงเพราะมันไม่อยู่หรอกข่าวเนี้ย
เนาะผมว่ายังไงก็ต้องยิงยังไม่อยู่เหมือนกัน
เพราะขนาดของพี่เลิฟเดอร์เช็ดกาวเช็ดผ้าเช็ดอะไรมาขับหลุดหายต้องมาเอาของพี่ใส่ใหม่
ครับ แบบทำอย่างดีมันก็หลุดเหมือน
นั่นแหละลูกค้าคันสีม่วง
ครับ
เอ้ยลูกค้าคันที่อยู่อยู่ไหนวะ อยู่อยู่นนารายเออก็บอกว่าไม่ต้องยิงนะพี่
ครับ
ขับมาวันนั้นเห็นมาเช็ครถหล่นหายบอกว่าพี่ต้องยิงแน่นอน
<laughs> ไม่อยู่ ติดกาวดีขนาดไหนก็ไม่อยู่
มันไม่อยู่มัน
เจอความร้อนแล้วพี่
ใช่ ทำงานแต่ละอย่างมาแต่ก่อนมันไม่ค่อยงานมันไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อน
มันไม่เข้าเหลี่ยมมันอ่ะใช่ไหมพี่
ไม่กาวมันมันไม่ได้เนี่ยเหมือนกับว่ามัน
อ๋อ
ไม่รู้เป็นไง ยิงน็อตดีกว่าก็เลยเพื่อความมั่นใจ อยู่ดีกว่า
ยิงไปก็ไม่ได้เสียอะไร
เออ
ลองดูครับ โอ้ คิวเลด <coughs> อืมเป็นไงครับ <coughs> เหมือนหัวตอนเดียวเลยนะถ้าตัดตรงนี้ไปอะ <laughs> จริงไหม สวยมากเลย เงาแวบ ถึงจะเป็นงานไทยแต่มันก็เงานะ <laughs> ถึงจะไม่ใช่งานนอก <laughs> แต่มันก็เงาเหมือนกัน <coughs> เนี่ยที่แบนบอกว่า <laughs> ลูกค้าอะไรนะ ทำไมใส่อันหัก <laughs> ผมไม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มันเป็นทุกคัน <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอันที่มันเป็นอันที่มันเต็มมาไหม แต่ว่าผมผมเห็นส่วนมากอ่ะมันก็เป็นมันเป็นสองท่อนอย่างนี้อยู่แล้ว อืมนะ <laughs> แปลกครับ มันน่าจะไม่ใช่รอยหักนะ มันเป็นรอยต่ออยู่แล้วอย่างนี้แหละครับ แต่แค่ว่ายิงน็อตไปมันจะเข้าร่องมันเองใช่ไหม <coughs> ต่อไปน่าจะเป็นปังตอ ตัวเนี้ยช่างเขาเอาไปด้วยนะ ช่าง <laughs> ช่างอะไรนะ ช่างต้น เดี๋ยวต้องไปเอาน็อตมาครับ เนี่ย ไม่รู้พี่อันมีน็อตอยู่หรือเปล่า น่าจะมีอยู่นะ คือ เอาไว้ข้างในไง แล้วทีนี้ช่างเขาคงจะนึกว่าเออเป็นน็อตภายใน เขาก็เลยเอาไปด้วย งาน งานสีก็ เท่านี้แหละ สวย ไม่มีหยาบ ดูลื่นครับ ลื่นตลอด <coughs> สวยนะ ถือว่า สีนี้เป็นสีที่ ผม ชอบเลยแหละ นะ ชอบมาก ถือว่า ได้ช่าง ได้ช่างดีด้วยไง ได้ช่างสีที่ดีนะครับ แล้วก็ได้สีที่ดีนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เป็นไง สีมันจะเท่ากันหมด แล้วก็ ผิวส้มอ่ะ จะน้อยมาก อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะ ตามจริงเราขัดอีกก็ได้ แต่ผมว่าเท่านี้ก็พอดีแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาขัด แล้วก็ <laughs> ขัด ขัดไป ขัดไปมันบางลงไปเลย ไม่ต้องหรอก เท่านี้แหละ สวยแล้วครับ ได้ช่างสีดี บวกกับสีที่ดี แล้วก็พื้นที่ เห็นไหม ทำข้างในนั้นมันจะไม่มีฝุ่นเลย ลมพอดี ลมทุกอย่างเท่ากันหมด มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แต่ยอมรับเลยว่าช่างแบงค์นี่ สุดยอดเลยอะ แต่อันนี้ยังเรายังไม่เห็นแบบช่างทัดยังไม่เคยเห็นช่างทัดทำสีหัวสีอะไร แต่ว่าช่างขนาด <laughs> ช่างแบงค์อะ ยังขนาดนี้ครับ ถ้าอาจารย์อาจารย์ครับ ช่างทัดจะเป็นยังไง เนี่ยดูดิ คือมัน บอกไม่ถูกอะ คือมันเนียนอะ เนี่ย หลายคนอาจบอกว่าอวย ต้องมาดูกับตาเอง <laughs> สวยจริงๆ <coughs> นี่ก็พวกอุปกรณ์ทั้งหลาย ทั้งแหละ น่าจะใส่ประมาณนี้ก่อน แป๊บๆก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมันโหลด โอเคครับ เดี๋ยวคลิปดูกันคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยว ผมจะไปรีวิวช่างทัดก่อน นะ เดี๋ยวจะลงช่องทีเด็ดเสียนนท์นะครับ อีกรอบหนึ่งสำหรับเจ้าขุนเงิน ไปติดตามที่ช่องทีเด็ดเสียนนท์นะครับ นะ พี่อันน่าจะใส่ปังตอก่อนนะครับ
ช่าง ใช่ไหม ใช่ไหม
อืม
ช่างแม่ง ช่างแม่ง
ครับ
ช่างใส่นี่ให้หน่อย
ฮะ
ใส่มือเปิดประตูให้หน่อย
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนใส่ให้หน่อย
อยู่ในหลังมันนะ
ช่างใส่ให้หน่อยเลย
ได้
ผม
ได้เลยป่ะ
นั่นแหละผมจะใส่ไอ้มือเปิด ไอ้มือเปิดเลน
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่บ๊ายบายครับ
ใส่เลยเหรอ
ใส่นอนไหมล่ะ
เดี๋ยวให้